กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นี่ใช่ไหมที่ลูกค้าต้องการ แบบนี้ใช่ไหมที่ลูกค้าถามหานะครับ รถตู้มาแล้วนะรถตู้ถามรถตู้กันมาเยอะมากๆนะครับ เพิ่งประมูลได้นะครับ คันนี้เครื่อง สาม แอล ย้ำอีกรอบ สาม แอล ย้ำอีกรอบก็คือ สาม แอล สองพันแปด นะครับ นี่นะ สวยพร้อมใช้งานนะครับ สวยพร้อมใช้งานช่วงนี้รถตู้ราคาแพงแพงรถตู้ สาม แอล ห้า แอล นี่แพงขนาดเลย นี่นะครับ แต่ผมจะเปิดราคาที่มัน เอฟ ซี ไปได้ โดนใจ เอฟ ซี ถูกใจ เอฟ ซี นะครับ เวลาไปประมูลแต่ละทีนี่คนไปบักหลายกลัวจะรถแต่ละขั้นผมก็โอ้ยอยากให้ลูกค้าเด้อยากได้ให้ลูกค้าเด้แต่ว่าผมว่ารถสวยผมต้องซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยต้องซื้อเข้ามา ไม่ซื้อไม่ได้ ไม่ซื้อไม่ได้สภาพนี้ไม่ซื้อไม่ได้ครับ นี่เลย สำหรับทำร้านกาแฟผมบอกว่าทำร้านกาแฟหรือทำเป็นรถบ้านหรือว่าเป็นทำรถแบบปิกนิกนะครับหรือว่าเป็นทำรถเก็บผมบอกเลยนะ รถหลวงเนี่ยเป็นรถที่ดีมากครับเครื่องดีคัสซีสวยในบรรดารถผมบอกว่าในบรรดาเครื่องเนี่ยผมเจอมาเยอะมากรถหลวงเนี่ยเป็นเครื่องที่แบบดีก็ดีแบบดีเยี่ยมเลย ดีก็ดีเยี่ยมเลยถ้าเป็นซากก็เป็นซากเลย นี่นะครับสวยมากคันนี้สวยพร้อมใช้ สวยจริงครับคันนี้ด้านหน้า ดูสิ นี่ครับด้านหน้า ประมูลรอบนี้รถประมูลคันแบบรถตู้มาแค่สองคันคนร้อยกว่านะครับร้อยกว่าก็สู้ราคากันก็พยายามเอารถนำสินค้าเข้ามาให้ลูกค้าพยายามหาราคาที่ลูกค้าโดนใจพยายามหาราคาที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่ผมว่าคันนี้สวยมากเลยเดิมเดิมจัดเลยนะครับเดิมมากดูดิ ความเดิมผมไม่ดูนะครับเดิมมาก ความเดิม เดิมมากนะครับ เดิมมากกระจังหน้าสวยมากนะครับ นี่ด้านหน้า ฝั่งด้านขวาของตัวรถครับ ด้านขวาของตัวรถ นี่นะ เห็นไหมฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ อ๋อเดี๋ยวไปข้างในเดี๋ยวคุยกับพี่ผมก็ได้ อ่านี่นะครับฝั่งด้านขวาของตัวรถสวยไหม สวยนะตัวจริงยิ่งสวยตัวจริงยิ่งขับดี ขับดีมากคันนี้ขับดีมากครับช่วงล่างแน่นมาก นี่ กริบกริบกริบพร้อมใช้พร้อมใช้กริบกริบพร้อมใช้พร้อมใช้ยางนะครับสองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับนี่เลย ดูโตโยต้าชัดเจนนะฝาปิดหัวโดมนี่โตโยต้าชัดเจน นี่นะครับ โตโยต้าชัดเจน ฝาปิดโตโยต้า ชัดเจนนะครับ นี่เลย ดูครับความสวยของรถ ฝั่งด้านขวานะครับด้านท้าย ด้านท้าย นี่ มียางอะไรมาด้วยนะข้อนี้นี่มียางอะไรมาด้วยนะครับมียางอะไรมาด้วย ฝาท้าย นี่มีเบาะมาครบนะครับ เบาะมีมาครบ เป็นที่นั่งคล้ายๆแบบ รถรับส่งแบบ พนักงานพยาบาลเป็นแบบที่ส่งรถพยาบาลนะครับนี่ รับส่งแบบ บุคคล ไปทำงานไปเฝ้าที่ระวังไปตรวจงานนะครับนี่เลย เห็นไหม เบาะสวยมากผ้าหลังคา ผ้าหลังคาสวยมากโชคไม่มีล้านะ เปิดอย่างเงี้ยโชคไม่มีล้านะครับนี่เห็นไหม เปิดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยโชคไม่มีล้านะครับ เดิม เดิมอยู่นะผมก็ดู เห็นไหมนดน้อยรถ แล้วก็พวกเนี้ยผมก็ดูให้ลูกค้า พยายามดูให้ลูกค้าทุกจุดนะครับ ดูให้เรียบร้อย เห็นไหมไม่มีอิกมีอักมีเอิกเลยเสียง ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ นี่ฝาปิดโตโยต้ามีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีครบเลย สวยมากครับคันนี้สวยมาก ต้องขึ้นไปลองนั่งแล้ว ลองเทส ประตู เบาะ หนึ่งตัว หน้านะครับเบาะไม่มีขาดนะ สองตัว นะครับ สาม สี่ห้าขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งก็โอ้ เบาะปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ ปรับสูงต่ำได้ข้อดี ตรงด้านหน้าเป็นที่กั้นนะครับเป็นกระจกกั้นพอดีเลยทำเป็น ร้านค้าถ้าเป็นร้านกาแฟถ้าเป็นรถบ้านก็เหมาะนะ เพราะเป็นแค่รถนั่งนะครับพวกนี้ เหมาะมาก แฮกกี้ สตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดดึงเปิดสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ แล้วก็แล้วก็งุ้มเบาะขึ้นนะ ให้ดูหลายๆมุมนะครับให้ลูกค้าเห็นหลายๆมุมนะครับ ผมมากมากโตโยต้าไฟตาลึกเนี่ยผมชอบชอบพวกตาลึกเพราะว่ามันคลาสสิกตรงยุคเก้าสิบดิ ปาร์คเครื่อง เครื่องดีมากครับ เครื่องดีมากๆ ไม่ซื้อได้ยังไง นี่ สาม แอล สาม แอล นะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการ สิ่งที่ลูกค้าถามหา สิ่งที่ถามกันมาเยอะซะเหลือเกิน ได้เป็นเครื่อง สาม แอล นี่นะครับ ภายในคอนโซล เอาลงเลยครับ ขอดูภายในคอนโซล ภายในคอนโซลก็ย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวผมมาดูฝั่งนู้นดีกว่า ซับประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ซับประตูสวยนะ ซับประตูสวยมากเลย ผมมักแต่ความเดิมมันมันเดิมดีอะ เดิมดีมากเลย ซับประตูฝั่งด้านขวา คอนโซล คอนโซล อ่ะ เรา test การขับขี่ ลองการขับขี่ดูหน่อย ครับแล้วมารีวิวให้ฟังกันเด้อเป็นไงช่วงล่างดีป่ะ ที่ต้องถอยให้ลูกค้าดูจะดูทรงรถนะครับ การยืนการขับขี่ เสียงเครื่องขึ้นเงียบเลยวะ ปัดเบรกไหม ไฟถอยใช้งานได้ปกตินะครับ สัญญาณไฟถอย ได้ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาเท่า สอง แอล เลยคอยดูเถอะดีคันนี้ เหมือนที่ขายรถตู้รอบก่อนเนี่ย เงียบมาก เสียงเครื่องก็เงียบเลยวะคันนี้ เสียงเครื่องเงียบมากครับ เงียบมากๆ เครื่องดีมากครับ เครื่องบวกยกโป้เลย เครื่องตัวนี้ยกโป้เลยครับ เสียงเครื่องขนาดนี้นะ นี่แหละครับ หัวใจหลักเลยนี่ เสียงเครื่องขนาดนี้ อีก เอาอีกรอบนะครับ โอ้ย เครื่อง ป๊าด เครื่องไหม เครื่องดี เครื่องดีมากครับ ถอยหลังเลยครับ พอ <coughs> เป็นไงครับ จากการขับขี่ เป็นไงจากการขับขี่ดีป่ะ ช่วง ช่วงล่างนั่นกระชับอยู่เนาะ ดีแล้วเนาะ ช่วงล่าง แต่เสียงเครื่องเงียบดีจริงๆ โอ้ ช่วงล่างดี มาเข้ามาแล้วรถตู้ ขอขายราคาแบบแบ่งปัน เอฟ ซี ได้ไหม ขอขายราคาเล้าๆได้ไหม ขอขายราคาโดนใจได้ไหม รอบนี้นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ขาย แปดหมื่นเก้าพัน ไม่ขายครับ เอาไปเท่า สอง แอล ครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขอเสียงตบมือรอบหนึ่งครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเรานะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์แปดสี่เก้าห้าสี่เก้าเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถูกมาก ราคาเร้าใจมาก ราคาโดนใจมาก ให้ไวเอาให้ทันนะครับ ได้ สาม แอล สองพันแปด ด้วยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ และก็เยี่ยมจริงๆนะครับ ห้ามพลาดห้ามพลาด อันก็เลยก็แช่ไปเฮ้ยเมื่อกี้เหรอ บอกไปเฮ้ย ก็เลยก็แช่ไปเฮ้ย เอาลืม หลงสนแล้วมาที่นี่ โอ้ย สมกึกสมกักเซนอมือนี้เนาะ เมื่อยครับ รีวิวรถหลายแล้วก็ขายรถขายของหลายปวดหัวขนาดเลย มา แจ้งมาอีกรอบบริต่อนะครับ ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์แปดสี่เก้าห้าสี่เก้าเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์และก็เพจปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ห้ามพลาดห้ามพลาดห้ามพลาดคันนี้ยังไงก็ต้องห้ามพลาดครับ พร้อมใช้งานนะครับ ราคาถูกมาก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เร้าใจ เอฟ ซี สุดๆนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆ ขอบพระคุณลูกค้าอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ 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 เครื่องยกโปเลย ขอบพระคุณครับ